ยินดีต้อนรับสู่ Hero Sport เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ฮีโร่ใหม่ที่จะมาในปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาพบกับฮีโร่ใหม่ที่มีชื่อว่า Heino ฮีโร่ตำแหน่ง Mage Fighter สกิลติดตัว Fate Guidance Heino สามารถโจมตีได้ทั้งระยะไกลและใกล้ และการใช้สกิลหรือการโจมตีปกติระยะประชิด จะทำให้ติดสัญลักษณ์แห่งโชคชะตาเป็นเวลา เจ็ด วินาที สกิลหนึ่ง Scepter of Fate ในโหมดตีไกล Heino จะปาคาถาไปข้างหน้า สร้างความเสียหายเวท และจะเพิ่มคาถาอีกหนึ่งอัน หากมีศัตรูที่ติดสัญลักษณ์แห่งโชคชะตาอยู่ในระยะสกิลนี้ แต่จะสร้างความเสียหายได้เพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่สามารถปาใส่ศัตรูที่อยู่ข้างหลังได้ ในโหมดตีใกล้ Heino จะขว้างคาถาหมุนไปกลับ สร้างความเสียหายเวทสองครั้ง พร้อมกับ slow ศัตรูและฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเอง สกิลนี้เมื่อปาโดนเป้าหมายที่มีสัญลักษณ์แห่งโชคชะตา จะลด cooldown สกิลนี้ลง ศูนย์จุดสอง วินาทีต่อหนึ่งเป้าหมาย สูงสุด หนึ่ง วินาที สกิลสอง Leap of Faith ในโหมดตีไกล Heino จะพุ่งไปข้างหน้า พร้อมกับปักหมุดความทรงจำไว้ตรงตำแหน่งเริ่มใช้สกิลนี้ พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากใช้สกิลนี้ใกล้กับศัตรู Heino จะ teleport ตัวเอง และเปลี่ยนโหมดตีไกลเป็นโหมดตีใกล้ทันที เพิ่มเกราะเวท เกราะกายภาพ ฟื้นฟู เอช พี และเพิ่ม เอช พี พิเศษมาให้เรา การใช้สกิลนี้ในโหมดตีใกล้ หรือพุ่งออกไปเพื่อเปลี่ยนเป็นโหมดตีไกล จะไม่ปักหมุดความทรงจำไว้ เว้นแต่จะใช้โดนศัตรูตั้งแต่แรกที่เริ่มใช้สกิลนี้ Ultimate Skill Fate Rewind เมื่อกดใช้งาน Heino จะสร้างวงเวทขนาดใหญ่รอบตัว ฟื้นฟู เอช พี พร้อมกับต้านสถานะ และลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วิ หลังจากนั้นสร้างความเสียหายเวท และวาร์ปกลับไปยังหมุดความทรงจำที่ทิ้งเอาไว้ พร้อมกับย้อน เอช พี ของ Heino เมื่อ ห้า วินาทีก่อนทันที หากวงเวทของ Heino โดนป้อมฝั่งเราที่เพิ่งถูกทำลายไปภายใน ห้า วินาที จะฟื้นคืนสภาพป้อมกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือน ห้า วินาทีก่อน และพิเศษ หากดอเรียรีเซ็ตสกิลให้ Heino ในตอนที่ทั้งสองคนเลเวล สิบห้า จะเปลี่ยนสกิล Fate Rewind เป็นแบบพิเศษ เมื่อกดใช้งานภายใน ห้า วินาที Heino จะสร้างวงเวทพิเศษรอบตัว พร้อมกับไม่ตกเป็นเป้าหมาย หลังจากนั้น หนึ่งจุดห้า วินาที Heino จะหยุดเวลาทุกคนที่โดนสกิลนี้ ยกเว้นตัว Heino เอง เป็นเวลา สาม วินาที ก่อนที่จะวาร์ปกลับไปยังหมุดความทรงจำที่ทิ้งเอาไว้ Heino มีจุดเด่นในการสร้างความเสียหายต่อเนื่อง และความสามารถสุดโกงที่คืนชีพป้อมที่โดนทำลายไปแล้วกลับขึ้นมาใหม่ได้ แถมยังมีคอมโบหยุดเวลากับน้องดอเรีย ที่สามารถพลิก fight ให้กลับมาชนะได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกกับทุกคนก็คือ
ผมจะเป็นเมน Heino ไปสู้ให้ได้เลย